อ๋อจะไปกันได้ไหมครับสำหรับเส้นนี้ครับ โอ้ครับเครื่องเสียงชุดใหญ่มาเลยทีเดียว นะครับ ยังติดไฟแดงอยู่เลยดู นี่ อ่ะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผม ติดคันนี้อีกแล้ว จบ ไปไม่ได้เลยเนี่ย นี่ ทางนี้ก็เป็น6ล้อครับ ต้องระวังกันนิดนึงครับสี่แยกไฟแดงรถติดยาวเลยฮะ ไม่ว่าจะทางเข้าทางออกนะครับให้ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ส่งร้านเนื้อย่างครับ นี่ เต็มรถเลย บรรยากาศ ในการเล่นสงกรานต์ครับออกเล่นตอนช่วงกลางคืนนะครับ วันนี้ทั้งวันเลยนะแดดร้อนนะไม่มี คนออกมาเล่นเท่าไหร่นะครับก็มีน้อยนะฮะแต่สำหรับกลางคืนนี่ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับดูครับ ดูเอา เต็ม นี่ ติดยาวเลยครับ แล้วก็เหลืออีก1วันนะพรุ่งนี้อีก1วันนะพรุ่งนี้น่าจะหนักกว่านี้ครับ ไฟเขียวครับแต่ว่าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าจะติดแค่ ช่วงรถเลี้ยวนะฮะ โอ้ ยาวเลยครับ เส้นนี้ว่าจะไม่มีคนเล่นก็เล่นอยู่นะครับเนี่ยนะครับ แต่ก็ถือว่าน้อยกว่าเส้นสรีรักษ์นะครับ ซอยนั้นนี่เต็มที่เลยครับแต่ว่าแถวนี้ก็ไม่มีน้ำเท่าไหร่นะเนี่ยเขาน่าจะเขาย้ายไปเล่นฝั่งนู้น แต่ว่าก็มีทางเข้าตรงเนี้ยที่เขาจะเนี่ยเขาจะเลี้ยวตรงนั้น นี่ครับเต็มรถเลย2 คัน 3 คันจอดเรียงกันอยู่นี่ เส้นโรงพยาบาลครับเส้นนี้ นี่ครับตอนนี้เรามาถึงตรงที่โรงพยาบาลนะไม่มีคนเล่นนะแถวนี้นะแถวหน้าโรงพยาบาลนะคืออาจจะมีฉุกเฉินอย่างเงี้ยนะครับอาจจะอันตรายนะฮะเวลาฉุกเฉินเนี่ยเขาเส้นนี้น่าจะโดนห้ามนะครับ โอ้เจอลูกค้าพอดีเห็นไหม ใช่ไหม นี่ โล่งนะครับจาก สี่แยก ตรงโรงพยาบาลเนี่ยมาตรงนี้โล่งแล้วนะก็จะมีเล่นเตลิดมานี้หน่อยหนึ่งนะครับ เล่นมาเยอะแต่เขาจะออกตรงคลองน้ำเนี่ยจะเยอะเลยออกคลองน้ำเนี่ย อ๋อ เขาเลี้ยวนี่ตรงนี้ เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวเติมน้ำมันนะครับ นี่ครับ เราต้องไปส่งร้านเนื้อย่างร้านนี้ครับ ร้านตรงนี้ใกล้ถึงแล้วแหละนะฮะ เนี่ย เลยไฟแดงนี่ก็น่าจะถึงครับ เลยจากตรงนี้มาก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะ แต่ก็นู่นครับ 6 ล้อนะครับ มีใครมาส่งไหม
เปิด อยู่ร้าน
นี่มัน อันนี้อะไร